หากพูดถึงเกมแนว Tower Defense แล้ว เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะคิดถึงเกมที่เราต้องวาง unit ตามจุดต่างๆ เพื่อป้องกันศัตรูเดินเข้ามาในฐาน พื้นฐานของเกมนี้ก็มีระบบใกล้เคียงกันครับ เพียงแต่ unit ของเราจะออกมาต่อสู้เองหากมีค่าพลังงานที่เพียงพอ และมุมมองในเกมก็เป็นมุมมองด้านข้าง ในฉากต่อสู้ทำได้สวยงามมาก มีตัวละครหล่อๆสวยๆให้เราเลือกเล่นหลายคนแน่นอนว่าเราจะได้ตัวละครเหล่านี้มาจากระบบกาชาเท่านั้น แต่เกมนี้เป็นเกมที่เรทกาชาไม่ได้เกลือมากนัก มีผู้เล่นหลายๆคนที่ได้ตัวละครที่ต้องการมาร่วมทีมอยู่บ่อยๆ แต่เนื่องจากตัวละครในเกมนี้มีความสวยหล่อทุกคน จึงทำให้ผู้เล่นหลายคนไม่ค่อยสนใจเรื่องความสามารถตัวละครมากนัก เน้นสร้างทีมในฝันมากกว่าที่จะสร้างทีมที่แข็งแกร่งมากๆแทนครับ เกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี ที่มาจากอนิเมะชื่อดังอย่าง Fate โดยในเกมเราสามารถสุ่มหา servant มาร่วมทีมต่อสู้ได้แต่เรทกาชาของเกมนี้เกมเมอร์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรทกาชาโหดมาก เรียกได้ว่าเป็นเกมที่สุ่มหาตัวละครระดับสูงได้ยากมากที่สุดเกมหนึ่งเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะมีกิจกรรมในการเพิ่มเรทการได้ตัวละครหน้าตู้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ตัวละครนั้นๆเสมอไปครับ อย่างไรก็ตาม servant ที่หาได้ง่ายๆก็สามารถนำมาร่วมทีมได้ครับ เพราะมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ที่ดีในระดับหนึ่ง ส่วน servant หายากหากสุ่มมาได้จริงๆก็ถือว่าเราเป็นผู้เล่นที่โชคดีมากๆ ระบบการต่อสู้ในเกมนี้ค่อนข้างสนุกมากทีเดียว แต่หลายคนอาจจะยอมแพ้เพราะไม่มีตัวละครที่อยากได้มาร่วมทีม อย่างไรก็ดีเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีการจัดอันดับว่ามีผู้เล่นสนับสนุนมากที่สุดเกมหนึ่งเลยครับ Summoners War เป็นเกมที่เปิดให้บริการบนสมาร์ทโฟนมาอย่างยาวนานและยังเป็นที่นิยมจนถึงขั้นมีการจัดแข่งระดับโลกมาแล้ว โดยตัวเกมเป็นการจัดทีมมอนสเตอร์ต่อสู้ไปตามด่านต่างๆ รวมถึงกับผู้เล่นด้วยกันเองด้วยภาพที่ดูสวยงามน่ารักระบบการต่อสู้ที่เล่นได้อย่างเพลิดเพลินทำให้เป็นเกมที่หลายคนตกหลุมรักและมักจะบอกต่อความสนุกของเกมนี้ไปสู่เพื่อนๆ แต่ในส่วนของระบบกาชาเกมนี้มีเรทกาชาที่โหดมากๆ จนผู้เล่นหลายคนท้อใจเลย เกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่เกมเมอร์หลายคนถึงกับเอ่ยปากว่าเป็นเกม เกลือ ที่แท้จริง แต่ด้วยความสนุกของเกมรวมกับระบบที่มีการพัฒนามาอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการดูแลเหล่าผู้เล่นที่ดีจากทางผู้ให้บริการ ก็ทำให้เหล่าเกมเมอร์ต่างสนับสนุนเกมนี้กันมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ Genshin Impact เป็นเกมที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเกมเมอร์ที่ชื่นชอบการเล่นเกมบนสมาร์ทโฟนมากๆ เกมหนึ่งด้วยตัวเกมที่ให้อิสระมากๆในการสำรวจพร้อมกับบรรยากาศในเกมที่สวยงามมาก ตัวละครต่างๆในเกมออกแบบมาอย่างประณีตและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เกมเมอร์หลายๆ คนต่างมีตัวละครในดวงใจเป็นของตัวเองและแน่นอนว่าหากได้ตัวละครตัวนั้นมาร่วมทีมก็คงเล่นได้สนุกมากขึ้นครับ ส่วนของระบบกาชาในเกมเป็นการสุ่มตัวละครและอาวุธ ซึ่งทรัพยากรในการสุ่มค่อนข้างมีจำกัด เป็นเกมที่ต้องพึ่งพาการใช้ดวงในระดับหนึ่งเลยครับ เพราะแม้ว่าเราจะต้องการสุ่มตัวละคร เราก็มีโอกาสได้รับอาวุธแทนเช่นกัน และเกมนี้เกิดเหตุการณ์หลุดเรทมาค่อนข้างบ่อย สำหรับผู้เล่นที่ต้องการตัวละครหน้าตู้ก็อาจจะผิดหวังเพราะได้ตัวละครสุดคลาสสิกอย่าง จีน หรือโมนามาแทนตัวละครหน้าตู้เป็นส่วนใหญ่ครับ ชื่อของเซเว่นไนท์เป็นหนึ่งในชื่อที่เกมเมอร์น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะช่วงเวลาที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนาน รวมถึงความน่ารักของเกมกับเนื้อเรื่องการเดินทางของคณะเดินทางอีวาน ที่มีเรื่องเกี่ยวข้องกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ด นอกจากเรื่องราวที่เข้มข้น ระบบเกมยังหลากหลายและเล่นได้ง่ายบนมือถือ แถมเรายังสามารถจัดทีมตัวละครต่อสู้ไปตามด่านต่างๆได้ด้วย โดยเกมนี้เราสามารถหาตัวละครได้จากการสุ่มกาชา ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างใจดีกับผู้เล่น เพราะเรทกาชาในเกมไม่ได้โหดมากสำหรับเกมเมอร์ อีกทั้งตัวละครที่มาใหม่ๆ เมื่อมีการอัปเดตเกมอีกครั้งตัวละครเหล่านั้นก็อาจจะมีการแจกให้ผู้เล่นแบบฟรีๆไปเลยด้วยโดยเกมในปัจจุบันแม้ว่าจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์ใหม่ๆอัปเดตแล้วแต่เกมยังแจกทรัพยากรสำหรับการสุ่มมาให้อยู่เรื่อยๆเลยครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด